การจีบที่ปราณีตและท่วงท่าไร่รำที่อ่อนช้อยของนาฏศิลป์ไทยถูกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้งเมื่อมีกระแสข่าวว่าทางการกัมพูชาขอขึ้นทะเบียนรำไทยท่าจีบไทยและหนังใหญ่ไทยกับยูเนสโก นางสุกุมลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าการขึ้นทะเบียนท่ารำหนังใหญ่ของกัมพูชาอยู่ภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกซึ่งเป็นเพียงการขึ้นทะเบียนเพื่อให้รู้ว่ามีวัฒนธรรมนี้อยู่ในประเทศนั้นๆและถือว่าเป็นมรดกร่วมกันได้อีกทั้งไม่เกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์
การจดทะเบียนกับทางยูเนสโกเนี่ยเป็นการจดทะเบียนเพื่อแจ้งให้ทราบว่ามีวัฒนธรรมแบบนี้ วัฒนธรรมการรำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีการจดทะเบียนขึ้นตรงกับยูเนสโกแสดงให้เห็นว่ามีวัฒนธรรมแบบนี้อยู่ในประเทศเขา เพราะฉะนั้นการที่ ในอนาคตถ้าจะมีการจดทะเบียน เราอาจจะมีการจดทะเบียนเข้าไป ก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกว่าเรามีวัฒนธรรมแบบนี้ในประเทศไทยเหมือนกันค่ะ
มันไม่ใช่เป็นการจดซ้ำซ้อนกัน
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ข้อมูลจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมระบุว่าการดำเนินการขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมจับต้องไม่ได้ของกัมพูชาเริ่มขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546
กรณีนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่ากรณีที่เขาขึ้นทะเบียนเรื่องของ Royal Ballet of Cambodia นะครับ กับสแบกทม Shadow Theater ของเขาเนี่ย ซึ่งมีชื่อเฉพาะของจะเห็นได้เลย Cambodia กับคแมร์เนี่ยก็เป็นการขึ้นทะเบียน งาน ศิลปวัฒนธรรมนะครับงานมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของเขา กรณีของเราเมื่อเราเข้าไปเป็นสมาชิกเนี่ยเราก็สามารถ ที่จะขึ้นทะเบียนนะครับเรื่องของโขน ไทยแล้วก็หนังใหญ่ของไทยได้เช่นกัน
ขณะที่การดำเนินการของรัฐบาลไทยเกี่ยวกับการเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกเริ่มพิจารณาการเข้าร่วมภาคีในปี 2550 โดยล่าสุดเดือนมกราคม 2554 ได้มีการจัดประชุมถึงการเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาอย่างจริงจังแต่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาติแล้ว 50 รายการ
จะไปบอกว่าเรามาก่อนเข้ามาทีหลังเข้ามาก่อนเรามาทีหลังเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นเถียงกันนะครับเป็นประเด็นที่จะนำไปสู่การทะเลาะวิวาทแม้แต่ท่าต่างๆก็ตามเนี่ยนะครับผมคิดว่า พินิจพิเคราะห์ดีๆเนี่ยการพัฒนาของ ท่าต่างๆหรือว่า กลิ่นอายต่างๆในการนำเสนอเนี่ยครับเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเนี่ย เรื่องของแนวคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะต้องมีพื้นที่ในการพัฒนาเพราะฉะนั้นถ้ามาเทียบกันแล้วเนี่ยมันมีความต่างอยู่แต่มันก็มีความคล้ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องใช้การพินิจพิเคราะห์ให้ละเอียดอ่อนด้วยครับ
นอกจากนี้อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกล่าวว่าหากประเทศไทยได้เข้าเป็นภาคีอนุสัญญาก็สามารถนำเสนอโขนและหนังใหญ่ของไทยเป็นรายการตัวแทนของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกได้เพราะมรดกทางวัฒนธรรมทั้งสองประเทศมีอัตลักษณ์เฉพาะตัว Benjamas Withee Voice TV รายงาน